สวัสดีค่ะช่องแม่เพรียว ชาแนล ค่ะแม่เพรียว ชาแนล มาซื้อของที่ตลาดโพนสวรรค์นะคะ วันนี้ท่านผู้ชม นะคะ ได้ของมาเยอะแยะแล้วค่ะ มากับแม่นิวเยียร์ค่ะ ซื้อของให้คนป่วยเพิ่น นะคะ มาซื้อที่ร้านสุพรรณีค่ะ นะคะ เป็นร้านค้าส่งของตำบลโพนสวรรค์ค่ะอำเภอโพนสวรรค์ค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ นี่คือตลาดสดโพนสวรรค์นะคะท่านผู้ชมเจริญมากๆค่ะ นะคะ มีบิ๊กซีมีโลตัสมีเซเว่นนะคะ นะคะ ร้านเกมตัวใดให้ได้เต้นที่ร้านเด้อมีแคมร้านบาร้านเสียมตาแซงเนาะ เออเปอะก็เปอะนะ นะคะ เปอะเปอะก็เปอะเดี๋ยว เดี๋ยวไปใจห้อยมาข้างๆฮะ โพนสวรรค์เป็นอำเภอที่เจริญมากนะคะท่านท่านผู้ชมเจริญแบบ จริงๆค่ะ มีเซเว่นมีบิ๊กซีนะคะ อันนี้ตรงนี้คืออีเซเว่นอีฝั่งตรงนู้นคืออี บิ๊กซีร้านทองร้านทองมีสองสามร้านนะคะท่านผู้ชม แล้วก็มี โลตัสเองนะคะนี่ โลตัสจะอยู่ข้างๆอีร้านสุพรรณีค่ะ ร้านสุพรรณีเนี่ยเป็นร้านอีประจำของแม่เพียวนะคะแม่เพียวอีมาซื้อของตรงนี้ค่ะ มาเติมกงเติมแก๊สก็มาซื้อตรงนี้
เติมน้ำมันอยู่ปั๊มใหญ่
เป็นร้านที่ขายถูกค่ะ
เดี๋ยวตัดมันนี่ยังกันออกนะ
นะคะ
เข้าใจเลย คือน้ำกินละ
รถนี่ไม่ขาดเลยค่ะในถนนนะ รถเยอะ ข้ามถนนแต่ละครั้งนี่จะ จะลำบากนะคะท่านผู้ชม นะคะ แม่เพียว เดินมาโลตัสเลยค่ะมาดูของสินค้าในโลตัสเผื่ออีกถูกก็จะได้ ซื้อไปฝากเด็กๆที่บ้านค่ะ รถเรือเยอะมากเลยนะคะท่านผู้ชม นะคะ มีร้านพิซซ่งพิซซ่า เยอะค่ะข้างโลตัสนะคะเนี่ย กำลังตัดสินใจอยู่ กดเงินบ่ สิกดเงินบ่เฮ็ดหยัง เนาะ นี่นะคะ ฝั่งโน้นก็มี เขากินเลี้ยงกินอะไรนะคะเปิดร้านใหม่มั้งโชคชัย โชคเจริญซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านทองร้านอะไรมีเยอะค่ะตรงนี้ค่ะ เยอะมากเลย เจริญแม่เพียวจะกลับบ้านที่นครพนมแม่เพียวก็ผ่านเส้นนี้นะคะต้องผ่านเส้นนี้ค่ะ เส้นนี้ไปท่าอุเทนไปนครพนม แล้วก็ทางนี้ก็ไปมาแต่กุสุมานค่ะนี่สกลไปสกลค่ะ งั้นแม่เพียวขอจบคลิปสั้นๆแค่นี้นะคะฝากช่องแม่เพรียว ชาแนล ด้วยค่ะผิดถูกยังไงว่ากันนะคะช่องแม่ทำค่ะขอบคุณค่ะ